สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม บนเนินที่ผมทำไว้สูงประมาณห้าเมตรนะครับผมได้ปลูกต้นไม้อะไรไปบ้าง นะครับ นี่ครับ นี่เป็นสีตรังครับ เป็นพื้นที่ต้นไม้ ของภาคใต้อะผมเอามาทดลองปลูก ในภาคเหนือนะครับที่แรง ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ได้ นี่ก็คือประดู่ดอกแดง นะครับ ที่อยู่บนเนินนี้นะครับ และส่วนด้านล่างที่ผมทำไว้ นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะปลูกต้นไม้ นะครับแต่ยังไม่รู้ต้องปลูกอะไรบ้างก็เดี๋ยว ดูว่าอันไหนมันเหมาะสมและสมควรที่จะปลูก นะครับก็ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชมได้ กด ซับสไครบ์ ได้กดแชร์ได้ เพื่อ ใครที่สนใจจะนำไปเป็นตัวอย่าง นะครับของผมอยู่บนเนินสูงประมาณ ห้าเมตรนะครับตอนนี้ ถ่ายอยู่บนเนินเนี่ยครับ ครับ ครับ พาท่านชมมาชมก่อนที่ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวพอปลูกเสร็จปุ๊บ รอมันโต แล้วผมจะมาถ่ายให้อีกทีหนึ่ง นะครับเรามาดูบนเนินกันนะครับที่ผมถ่ายไว้ ที่ผมปลูกไว้นี่ครับประดู่ดอกแดง ติดตัวแล้วครับผมปลูก ก่อนในช่วงฝนตกครั้งแรก นะครับ นี่ฮะ นะครับนี่สีตรังนะครับ นะไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปทำได้นะครับบางคนบอกดินสไลด์ผมมีวิธีแก้ดินสไลด์นะครับบนเนินแต่ผมยังไม่ได้ทำแต่ของผมก็ไม่ค่อยได้สไลด์เยอะนะครับเพราะพื้นที่บน เนินนี้ มีขนาดกว้าง เกือบสองงานนะครับ เกือบงานงานครึ่งกับสองงานบนเนินของผม กว้างนะครับ พื้นที่กว้าง ทำให้ดินสไลด์อ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะ พาท่านผู้ชมมาชมก่อน นี่เป็นทางลงเนิน นะครับ ผมปลูกไว้ เช่นเดียวกันนะลงเนินไว้ด้านล่างนู้นครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปทำได้นะครับ ส่วนด้าน ซ้ายมือในป่านี่คือสวนป่าร้อยล้านของผม นะครับ พื้นที่ขนาดใหญ่ นะ ผมมีกล้วยมีต้นไม้ ต้นไม้เริ่มโตแล้วครับเริ่มติดตัวทั้งหมด นะครับผมพาท่านผู้ชมมาชม ด้านข้างเนี่ยล่างผมก็ปลูกต้นไม้เช่นเดียวกัน เนี่ยปลูก นะครับ เอาไว้ยึดดิน นะครับนู่นนะครับ อย่างที่เห็นท่านผู้ชม เลยพาท่านผู้ชมมาชมก่อน เดี๋ยววิว ก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมในสวนป่าร้อยล้าน ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็นำไปปลูกได้ครับ ดูคลิปกันก่อนได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน เช้านี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ